ผู้ชมปีที่แล้วเนี่ยเราได้ยิน ยู เอ็น ใช้คำว่าโลกเดือดแทนที่โลกร้อนมาแล้วนะคะ แล้วพอมาถึงปีนี้ผลที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันก็คงจะเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนมากๆ เพราะว่าอุณหภูมิเฉลี่ยทั้งประเทศในปีนี้ของเราค่อนข้างที่จะสูงจัด สี่สิบ องศาหาได้ไม่ยากเลยค่ะ เจอกันแทบทุกจังหวัดโดยเฉพาะพื้นที่ภาคเหนือ ปัญหาที่ตามมานั่นก็คือน้ำน้อยอย่างที่แพร่เนี่ยเมื่อก่อนก็เคยเกิดปัญหาแย่งน้ำกันแล้ว ดังนั้นเพื่อที่จะแก้ปัญหาความขัดแย้งก็เลยมีโครงการสะเอียบโมเดลขึ้นมานะคะ เตรียมที่จะสร้างอ่างเก็บน้ำสองแห่งเพื่อแก้ปัญหาภัยแล้งกับน้ำท่วมที่มันเป็นผลตามมาจากความทวีความรุนแรงขึ้น จากภาวะการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศและโลกเดือดนั่นเองค่ะ ไร่ข้าวโพดในตำบลสะเอียบอำเภอสองจังหวัดแพร่เห็นชัดเจนเลยนะคะ ขาดแคลนน้ำอย่างหนักเกษตรกรเนี่ยรอแล้วรอเล่ารอฝนมาค่ะ แต่พอรับทราบบอกทางกรมชลประทานรับเรื่องในการขอสร้างอ่างเก็บน้ำเพิ่ม ก็เลยเตรียมเสนอแผนก่อสร้างอ่างเก็บน้ำห้วยเป้า และอ่างเก็บน้ำแม่สะกึนสองในโครงการสะเอียบโมเดลเพื่อแก้ปัญหาภัยแล้งน้ำท่วมจากภาวะโลกเดือด
คือชาวบ้านนาหลวงตื่นเต้น เนื่องจากผ่านการประชุม กลุ่มย่อยไปเมื่อวานนี้ พ่อได้รับคำตอบจาก หน่วยงานที่มาสำรวจออกแบบ อ่างห้วยเป้า รู้สึกว่าไป เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทางหมู่บ้านที่ที่มายืนตรงนี้กำลังรอคอยความช่วยเหลือทางรัฐอยู่ เนื่องจากว่า ฝนแรงมันแรงมาก หาที่น้ำจะมา กินนะใช้ก็ไม่มี ถ้าหน้าฝนก็มีเยอะอีก และเราไม่มีหนทางที่เราจะไปเก็บเก็บเอาน้ำไว้
ที่ทำไร่ตรงโน้นก็น้ำถึงหมดเลย แต่ตรงโน้นตรงที่บนเขาตรงนั้นเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ไม่ถึงนะครับ แต่ถ้าแม่สะกืนสองเข้ามาที่ไอ้สำรวจนี่สองข้างสองผังนี่ตรงโน้นเป็นน้ำหมดเลยครับ ได้ใช้น้ำหมดครับ
นายกอบต.สะเอียบเล่าว่าจากที่เดิมเคยคัดค้านการสร้างเขื่อนมาก่อน แต่พอมีการศึกษาสะเอียบโมเดลร่วมกับหน่วยงานภาครัฐและภาควิชาการในการพัฒนาแหล่งน้ำก็หันมาให้ความร่วมมือในการสร้างอ่างเก็บน้ำนะคะ เพราะว่าจะสามารถช่วยแก้ปัญหาการขาดแคลนน้ำของชาวบ้านอย่างได้ผลค่ะ
ต่อจากนี้ถ้าหาก พี่น้องตำบลเสียบ ได้โครงการตามวัตถุประสงค์ของเสียบโมเดล โครงการแม่สะขืนสองแล้วก็โครงการห้วยเป้าผมว่าตำบลเสียบจะอยู่รอดจากภัยพิบัติ น้ำแห้งน้ำแล้ง
โครงการสะเอียบโมเดลก็มีโครงการอ่างเก็บน้ำแม่สะกึนสองนะคะ ความจุระดับกักเก็บปกติ สิบเก้าจุดหกเจ็ด ล้านลูกบาศก์เมตร แล้วก็มีอ่างเก็บน้ำห้วยเป้า ความจุระดับกักเก็บปกติ สองจุดสามห้า ล้านลูกบาศก์เมตร ก็จะส่งน้ำให้กับพื้นที่เพาะปลูกรวมทั้งสองโครงการประมาณ หนึ่งหมื่นสองร้อยห้าสิบ ไร่ โดยมีแผนจะก่อสร้างในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า สำหรับอ่างเก็บน้ำแม่สะกึนสองค่ะ แล้วก็ปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ สำหรับอ่างเก็บน้ำห้วยเป้า
หลังจากนั้นเราจะนำข้อมูลทั้งหมดที่เรามีอยู่เนี่ยเสนอคอรอมอเสนอรัฐบาลเพื่อของงบประมาณ ดังนั้น ถ้าเราเสร็จเร็วนะครับไม่มีปัญหา แล้วก็รัฐบาลให้เนี่ยคาดว่าเราจะได้งบประมาณมาก่อสร้างเนี่ยหกเก้าถึงเจ็ดศูนย์นะครับเราสามารถดำเนินการก่อสร้างได้เพราะฉะนั้น เราก็จะจัดอันดับคือแม่สกุลสองก่อนและหลังจากนั้นเจ็ด เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสองเราก็ดำเนินการ ห้วยเป้าต่อ
จังหวัดแพร่มีประชากรอยู่กว่า สี่แสนสามหมื่น คนนะคะ พื้นที่การเกษตรกว่า แปดแสน ไร่ ดังนั้นต้องการใช้น้ำเยอะมากค่ะ ก็คือกว่า หนึ่งพัน ล้านลูกบาศก์เมตรต่อปี แต่ปรากฏว่าในพื้นที่เนี่ยกักเก็บน้ำได้แค่ หนึ่งร้อยแปดสิบหกจุดห้าสี่ ล้านลูกบาศก์เมตรเท่านั้น ซึ่งถ้าเกิดว่ามีการสร้างอ่างเก็บน้ำขึ้นมาได้ ก็คาดว่าน่าจะช่วยแก้ภัยแล้ง และลดปัญหาอุทกภัยได้ด้วยค่ะ